สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับการนับตัวเลขครับใน PowerPoint แบบนี้นะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าวิธีทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็คือการแทรกครับกล่องข้อความไป1กล่องนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่เราต้องการเข้าไปนะครับ ปรับให้เป็นฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ ลองเลือกฟอนต์ที่เป็นตัวหนาๆหน่อยนะฮะ สมมติตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการทั้งหมด4หลักแล้วก็ลากออกมาฮะ2หลักที่เป็นตัวคงที่เราก็ใส่ไปเลยนะฮะ เช่น 20 นะครับ แล้วเราก็จะมีการเลื่อนจาก ปี 2000 ถึง 2017 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ใส่ 0 นะครับ แล้วก็เคาะ enter ไปฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ อันนี้คือให้จบที่ 2017 นะครับ ก็ตัวสุดท้ายก็เป็น 7 นะครับ ก็หมุนมา 10 แล้วก็จบที่ 7 นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ หลักถัดไปครับ หลักที่ 2 นะครับ เราก็จะมา ทำนะฮะ เลื่อนจากเลข 0 นะครับ ลงมาเป็นเลข 1 อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เอาละทีนี้คือวิธีการก็คือการทำแอนิเมชันนะครับ ผมก็ทำการ คลิกที่บรรทัดแอนิเมชันนะครับ แถบเครื่องมือบรรทัดแอนิเมชันเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ เราใช้นะครับ motion path ครับผม ตรงนี้ฮะ เป็นแบบเลื่อนนะครับ ทีนี้เราต้องการให้เลื่อนขึ้นเราก็ปรับนะครับให้เลื่อนขึ้น เราจะสังเกตเห็นนะครับในส่วนของตัว เลื่อนนะครับ จะมี จุดสีเขียวนะฮะ ว่าจะเริ่มต้นณจุดไหนนะครับ แล้วก็สีเขียวเริ่มต้นตั้งแต่เลข0นะฮะ แล้วก็มีจุดสีแดงนะครับ คือจุดที่สิ้นสุดนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปฮะว่าสิ้นสุดที่เลข 7 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ 2 ตัวนี้นะฮะผมก็ทำการ บอก5ให้เริ่มกับก่อนหน้านะครับ อีกแถวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเลข 0 กับเลข 1 ตรงนี้นะฮะ เลข 0 เลข 1 เราก็ทำการเพิ่มนะครับ motion path เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแบบเลื่อนขึ้น ตรงนี้เห็นชัดขึ้นนะครับ ก็คือจุดสีเขียวนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ แล้วก็คือให้ เลื่อนจุดสีเขียวนะครับ ลงมาให้พอดี นะครับ จุดสีเขียว ลงมาให้พอดีกับตรงนี้ครับ จุด0นะฮะ แล้วก็จุดที่สิ้นสุดนะครับ ก็ขึ้นมาให้เป็นเลข1อย่างนี้ไหมฮะ ก็เป็น0กับ1นะครับ เราขยับนิดนึงนะฮะ โอเค ทีนี้ตัวขวานี่เราลอง ดูหน่อยนะครับว่า พอดีเมื่อกี้ ผมวางแล้วเอียงไปนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะทำการขยับ ให้เข้าที่นะฮะ จุดสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับ เอาละอันนี้ก็จะเป็น กลับก่อนหน้านะครับ แล้วผมก็ลอง ให้ duration ของอันแรกนะครับ สัก 10 วินาทีนะฮะ อันล่างก็ delay ไป สัก 5 วินะครับ เราก็ลองเล่นดูนะฮะ นี่ก็จะวิ่งขึ้นมาจนจบที่เลข 7 นะครับผม นี่ฮะ ครบ 10 ก็ปุ๊บ แล้วก็จบที่เลข 7 โอเคนะฮะ อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ เราแก้ไขได้นะฮะ ตอน จุดที่จบนี่ก็ ต่ำลงมานิดนึงนะครับ ทีนี้ Animation เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมปิดไปหน้าต่าง Animation ไปก่อนนะฮะ ทีนี้จะทำไงให้มีการซ่อนตัวเลขไม่ให้เห็นนะครับ ทำการแทรกนะครับ รูปร่าง สี่เหลี่ยมนะครับ ปิดเข้ามานี้เลย 1 อันนะฮะ แล้วส่งไปไว้ข้างหลังครับผม send to back นะครับ แล้วก็ทำสี่เหลี่ยมอีกก้อนหนึ่งนะฮะ ให้มา พอดีกับตัวเลขนะครับ 4 หลักตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกอันใหญ่นะฮะ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เลือกอันเล็กนะครับ เฉพาะสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่กับก้อนเล็กนะฮะ แล้วเราก็มาที่ format นะครับ merge shape นะฮะ แล้วก็ลบออก เราก็จะได้ ตัวสี่เหลี่ยมที่มีการเจาะรูเรียบร้อยนะครับ ผมจะใส่สีพื้นอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะใส่เป็น ต้องการเป็น สีแดงก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างในเหมือนกันนะครับ พื้นหลัง ก็คือตัวพื้นหลังของสไลด์เราเองนะฮะ เราก็ใส่สีแดงเหมือนกันก็ได้นะครับ ไม่มีเส้นขอบ ของอันนอกนะฮะไม่มีเส้นขอบปุ๊บนี่ก็จะเนียนแล้วครับ ตัวหนังสือนะครับเราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับตัวหนังสือ ให้เป็นสีขาวนี่ก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ครับกล่องสี่เหลี่ยมนอกนี้เราสามารถคลิกขวาครับส่งไปไว้หน้าสุด มันก็จะบังนะฮะตัวเลขนี้ ลองเพลย์ดูครับ ปึ๊บนะฮะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ขึ้นมาหลัก 10นะครับ2017เรียบร้อยนะครับผม วิธีง่ายๆครับแค่นี้เองครับผม